จะเกิดอะไรขึ้นหากคุณตกลงไปในดาวพฤหัส ภาพที่คุณเห็นนี้ไม่ใช่ภาพวาดสีน้ำเคลื่อนที่แต่อย่างใด นี่คือดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ที่มีชื่อเรียกว่าดาวพฤหัส ดาวพฤหัสนี้คือดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเรา ดาวเคราะห์ขนาดใหญ่นี้มีแก๊สเป็นองค์ประกอบหลัก คุณลองจินตนาการดูว่า หากคุณหลุดเข้าไปในวงโคจรของดาวเคราะห์ดวงนี้และตกลงไปยังพื้นผิวของดาวพฤหัส คุณจะเป็นยังไง คุณจะตกลงไปลึกขนาดไหน คุณจะรู้สึกอย่างไร และคุณจะเห็นอะไรบ้าง เราไปชมกันเลย หากคุณตกลงไปยังดาวพฤหัสด้วยการสวมชุดอวกาศแบบมาตรฐานของนาซา การตกลงไปยังดาวพฤหัสจะจบลงโดยที่คุณยังไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียว ด้วยแรงดึงดูดของดาวเคราะห์ดวงนี้จะทำให้คุณตกลงไปยังดาวพฤหัส ซึ่งรังสีจะแทรกซึมเข้าไปในชุดอวกาศของคุณ และคุณจะไม่มีทางรอดแน่นอน แต่หากคุณมีเทคโนโลยีที่ทำให้ชุดอวกาศทนต่อรังสีได้ นั่นจะเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับการผจญภัยสุดจินตนาการนี้เลยทีเดียว เริ่มแรก คุณจะตกลงมาจากชั้นบรรยากาศของดาวพฤหัสด้วยความเร็วที่สูงมาก ซึ่งเร็วกว่าการตกลงมาจากชั้นบรรยากาศของโลกหลายเท่าตัว นั่นเป็นเพราะแรงโน้มถ่วงของดาวพฤหัสมีมากกว่าโลกของเรามาก เมื่อคุณตกไปยังดาวพฤหัส คุณจะยังสามารถเห็นแสงจากดวงอาทิตย์ได้ แต่แสงจากดวงอาทิตย์จะไม่ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นขึ้นได้เลย เมื่อคุณตกลงมาที่ระยะทางประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร คุณจะตกมาถึงชั้นเมฆแอมโมเนีย และสัมผัสบรรยากาศที่มีอุณหภูมิติดลบถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส ซึ่งในตอนนี้คุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับพายุที่ใหญ่เกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ ดาวพฤหัสเป็นดาวเคราะห์ที่หมุนรอบตัวเองเร็วที่สุดในระบบสุริยะของเรา นั่นทำให้เมฆของดาวพฤหัสสามารถสร้างลมที่มีความเร็วลมถึง สี่ร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกราวกับอยู่ในพายุทอร์นาโดขนาดยักษ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบนดาวพฤหัสมีค่าเท่ากับ เก้าจุดห้า ชั่วโมงบนโลกของเรา เมื่อคุณตกลงไปอีกประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร นี่คือจุดที่ลึกที่สุดที่เคยมีการสำรวจบนดาวเคราะห์ดวงนี้ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ยานสำรวจกาลิเลโอของนาซาสามารถเข้าไปในชั้นบรรยากาศของดาวพฤหัสได้เพียงแค่จุดนี้ ก่อนที่มันจะถูกทำลายด้วยแรงดันของชั้นบรรยากาศ แต่ไม่ต้องกังวลไป เพราะคุณมีชุดอวกาศสุดล้ำที่ทนทานต่อแรงดันอันมหาศาลได้ ยิ่งคุณตกลงไปในดาวพฤหัสลึกมากขึ้นเท่าไหร่ แสงจะยิ่งน้อยลงทุกที และคุณจะเข้าสู่ความมืดมิดในที่สุด แหล่งกำเนิดแสงเดียวที่คุณจะสามารถมองเห็นได้ คือแสงจากพายุสายฟ้าที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณนั่นเอง ณ จุดนี้อุณหภูมิจะสูงขึ้น และคุณจะหายใจไม่สะดวกเพราะแรงดันอันมหาศาล แรงดันที่จุดนี้สูงกว่าแรงดันบนพื้นผิวโลกกว่า หนึ่งพัน เท่าเลยทีเดียว แต่ไม่ต้องกังวลไป เพราะคุณมีชุดอวกาศสุดล้ำที่ถูกสร้างขึ้นเสมือนเรือดำน้ำอยู่ ถึงตอนนี้คุณใช้เวลาในการตกลงไปยังดาวพฤหัสนานถึง สิบสอง ชั่วโมงแล้ว ซึ่งหากคุณตกลงไปเรื่อยๆ อุณหภูมิจะเพิ่มสูงมากขึ้นไป และความดันก็มากขึ้นเช่นกัน เมื่อคุณไปถึงชั้นในของดาวพฤหัส คุณจะพบกับสารที่ไม่ใช่ของเหลวหรือก๊าซ แต่นักวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่า ของเหลวยิ่งยวด เมื่อเคลื่อนที่ผ่านสารแปลกนี้ อุณหภูมิจะร้อนขึ้นเป็นอย่างมาก ซึ่งร้อนเทียบเท่ากับพื้นผิวของดวงอาทิตย์เลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอ คุณต้องเจอกับแรงดันอันมหาศาลที่มากกว่าบนโลกของเราถึง สองล้านเท่าเลยทีเดียว ณ จุดนี้ เมทัลลิกไฮโดรเจนจะเริ่มก่อตัว และคุณจะถูกล้อมรอบไปด้วยสารที่อาจเป็นของเหลวหนาแน่น ซึ่งคุณจะต้องแหวกว่ายผ่านมันไปด้วยระยะทางหลายพันกิโลเมตร แต่หากคุณพ้นจุดนี้ไปได้ คุณจะเข้าสู่แกนกลางของดาวพฤหัส ซึ่งแกนกลางนี้อาจเป็นจุดที่มีความหนาแน่นจนเกือบเท่ากับวัตถุแข็ง ซึ่งเหล่านักวิทยาศาสตร์คาดว่าแกนกลางของดาวพฤหัสมีความดันมากกว่าบนโลกหลายสิบเท่าเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตาม นี่เป็นเพียงการคาดการณ์ของนักวิทยาศาสตร์เท่านั้น หวังว่าคุณจะได้รับความบันเทิงจากวิดีโอของเรานะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก YouTube Channel What If ด้วยนะครับ รู้หรือไม่ หลุมดำคือเทหวัตถุที่มีแรงโน้มถ่วงสูงมาก แม้แต่แสงก็ยังไม่สามารถหลุดออกมาจากหลุมดำได้ ซึ่งหากมีวัตถุใดหลุดเข้าไปในหลุมดำ จะต้องใช้ความเร็วที่มากกว่าแสงเท่านั้น จึงจะหลุดพ้นจากหลุมดำมฤตยูได้ ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีสิ่งใดในจักรวาลสามารถหลุดออกมาจากหลุมดำได้ หากคุณรู้สึกชอบวิดีโอนี้ ผมก็ฝากกดไลค์และฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ